กฎแห่งกรรมเรื่อง ชีวิตที่ไม่หวั่นไหวเป็นมงคลสูงสุด ชีวิตของมนุษย์บนโลกใบนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มนุษย์หนีไม่พ้นที่จะต้องพบกับความไม่แน่นอน บางครั้งสมหวัง บางครั้งไม่สมหวัง ซึ่งเป็นธรรมดาของโลก เมื่อมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์คละเคล้าปะปนกันไป ความเปลี่ยนแปลงตามธรรมดาของโลกใบนี้เรียกว่าโลกธรรม อันเป็นธรรมะประจำโลกนี้ ซึ่งมีอยู่แล้วในโลกใบนี้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้ว หรือแม้ว่าเราจะหมดอายุไขละจากโลกใบนี้ไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหน และใครจะถือเอาเป็นสิทธิ์เฉพาะตนก็ไม่ได้ เพราะเป็นของสาธารณะสำหรับมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ และสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในมงคลสูตรตอนหนึ่งว่า จิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศก ปราศจากความขุ่นมัว เป็นแดนเกษมจากโยคะ ได้ชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ดังนั้น ในสภาวะปัจจุบันนี้แม้สังคมและเศรษฐกิจ จะแปรปรวนอย่างไรก็ตาม อย่าได้หวั่นไหว ให้ตั้งใจทำความดีต่อไปหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ถ้าเราประกอบเหตุดี ผลที่ออกมาย่อมจะดีตามไปด้วย การทำความดีนั้น เราควรเพียรพยายามให้ถึงที่สุด แต่ถ้าหากว่าพบปัญหาอะไรที่หนักๆ นั่นแสดงว่าใกล้จะพ้นแล้ว ดังคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า ยิ่งมืดแสดงว่ายิ่งดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งใกล้สว่าง เพราะฉะนั้นให้มันสั่งสมความดีกันต่อไป ธรรมดาของผู้ที่มีจิตใจมั่นคง ย่อมไม่หวั่นไหวในโลกธรรมคำว่าโลกธรรมก็คือธรรมะประจำโลก มีอยู่8ประการ คือ ลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทา ทุกข์ ทั้ง8อย่างนี้เป็นของคู่กัน มีทั้งสิ่งที่พึงปรารถนา และสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ลาภยศสรรเสริญสุขเป็นสิ่งที่พึงปรารถนา แต่เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ใครๆก็อยากได้ความสมปรารถนากันทั้งนั้น เช่นอยากมีโชคมีทรัพย์สมบัติพรั่งพร้อมอยากได้รับการยอมรับนับถือ มียศตำแหน่งสูงๆไปไหนก็จะมีแต่คนยกย่องสรรเสริญ มีความสุขกายสุขใจเนืองนิด สิ่งเหล่านี้เป็นที่ปรารถนาของมนุษย์ทุกคน แต่ในความเป็นจริงแล้ว บางครั้งชีวิตของคนเรานะอาจจะพบกับสิ่งที่ตรงกันข้าม เมื่อมีลาภก็มีเสื่อมลาภมียศก็มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีความสุขก็มีความทุกข์ตามมา คละเคล้ากันไปเป็นธรรมดาของโลกใบนี้ แม้เราก็ไม่ปรารถนาที่จะพบก็ต้องพบ ไม่ว่าจะเป็นความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ไม่ปรารถนาจะพบแต่บางครั้งก็เลี่ยงไม่ได้ แม้แต่พระอรหันต์ท่านก็ยังถูกนินทาว่าร้ายก็มี ในสมัยพุทธกาลมีอุบาสกชื่อว่าอตุละ กับพวกพ้องอีก500คน ได้ไปที่วัดพระเชตวันตั้งใจจะไปฟังธรรมะ เมื่อมาถึงสำนักของพระเลวตะท่านก็ กำลังเจริญภาวนาเข้าฌานสมาบัติ ท่านมีปกติยินดีในการหลีกเร้น ชอบทำภาวนาเงียบๆจึงไม่ได้พูดคุยอะไรกับอุบาสก อุบาสกเหล่านั้นจึงโกรธท่านจึงลุกเดินจากไปด้วยความไม่พึงพอใจ เดินไปถึงสำนักของพระสารีบุตร ท่านถามว่าโยมมาวัดอยากได้อะไรล่ะ อุบาสกเหล่านั้นตอบว่ากระผมมาเพราะต้องการฟังธรรมะ พระสารีบุตรเป็นพระธรรมเสนาบดีอยู่แล้วเป็นเลิศแห่งทางปัญญา เวลาแสดงธรรมะ จึงเป็นประดุจตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้แสดงธรรมะให้กับอุบาสกเหล่านั้นได้ฟัง แต่อุบาสกเหล่านั้นฟังแล้วยังไม่พึงพอใจ จึงเดินเข้าไปหาพระอานนท์ แล้วบอกว่า พระสารีบุตรแสดงธรรมะมากเกินไป พระอานนท์จึงเทศบทสั้นๆ แต่อุบาสกเหล่านั้นก็โกรธอีก หาว่าสั้นเกินไป จึงพากันไปเฝ้าพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ตรัสถามว่าอุบาสกทั้งหลายพวกเธอมาทำอะไรกัน อุบาสกเหล่านั้นจึงทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้ามาเพื่อฟังธรรมะแต่ยังไม่ถูกใจธรรมะของใครเลย พระเรวตะก็ไม่ยอมสนทนาธรรมะด้วย มาขอฟังธรรมะจากพระสารีบุตร ก็เทศนานเกินไป เทศแต่เรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง จากนั้นจึงไปขอฟังธรรมะจากพระอานนท์ ก็เทศสั้นเกินไป พวกข้าพระพุทธเจ้าไม่สามารถจะเข้าใจได้ จึงรู้สึกไม่พอใจ จึงพากันมาเฝ้าพระองค์พระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงตรัสว่า อตุละเอ๋ย การนินทาและสรรเสริญเป็นของเก่ามีมานานแล้ว ชนทั้งหลายย่อมติเตียน ทั้งคนนิ่ง ทั้งคนพูดมากและคนพูดน้อย คนที่ถูกนินทาหรือถูกสรรเสริญ เพียงอย่างเดียวในโลกนี้ไม่มีเลย แม้แต่พระราชาผู้เป็นใหญ่ ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม ก็ยังมีทั้งคนนินทาและสรรเสริญ พระจันทร์และพระอาทิตย์ แม้ส่องสว่างให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายบนพื้นโลกนี้ บางครั้งได้รับการสรรเสริญ บางครั้งถูกนินทา แม้เราตถาคตเองผู้กำลังนั่งแสดงธรรมะแก่บริษัทสี่ ในท่ามกลางมหาสมาคม บางพวกก็สรรเสริญ บางพวกก็นินทา ดังนั้นการนินทาหรือสรรเสริญของคนพาลจะเอามาเป็นประมาณไม่ได้ แต่การติเตียนและสรรเสริญของบัณฑิต จึงเป็นการติเตียนและสรรเสริญที่แท้จริง บุคคลใดมีความประพฤติดี มีศีลและปัญญา ใครเล่าจะติเตียนผู้นั้นได้ แม้เทวดาและพรหมทั่วหมื่นจักรวาลก็สรรเสริญคุณธรรมของบุคคลนั้น เมื่อจบพระธรรมเทศนา อุบาสกทั้ง500 คน ได้บรรลุธรรมะเป็นพระโสดาบัน ดังนั้น การนินทาหรือสรรเสริญจึงไม่ใช่ของใหม่ มีมานานแล้ว และจะยังคงมีต่อไป หากเราได้พบกับสิ่งเหล่านี้ อย่าได้หวั่นไหว จะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวตนเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับถ้อยคำของใคร เพราะฉะนั้น จงอย่าได้หวั่นไหวในโลกธรรมะทั้งหลาย แล้วทำอย่างไรล่ะ เราจึงจะไม่หวั่นไหว ก็ต้องหยุดใจให้ได้เสียก่อน โดยทำใจมาตั้งไว้ในที่ที่ถูก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จะนั่งจะนอน ยืน เดิน คูแขน หรือทำภารกิจอันใดก็ตาม ให้เอาใจมาเป็นสมาธิ โลกธรรมทั้งหลาย ไม่มากระทบกระเทือนแล้ว หรือแม้แต่จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็ไม่แล่นเข้ามาถึงในจิตใจได้ ใจก็จะนิ่งเฉย ไม่เดือดร้อนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความยินดียินร้าย โลกธรรมก็ทำอะไรไม่ได้ จะเป็นผู้ไม่หวั่นไหว เป็นเสมือนกับศิลาแท่งทึบ ไม่หวั่นไหวต่อแรงลมที่มากระทบจากทิศทั้งสี่ ใครทำใจได้อย่างนี้ก็ถือได้ว่าบรรลุความเป็นมงคลอันสูงสุดเข้าถึงเนื้อแท้แห่งมงคลแล้ว เกิดเป็นสิริมงคลอย่างแท้จริงนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ